ไปแล้วด้วย
วัยรุ่นใจร้อนอ่ะ
ยังไม่ถอดเลยวัยรุ่นใจโคตรร้อน ลูกค้าใครเอาโยคะนะคะ ตัวนี้เป็นโยคะป้ายหัวนกเหลืองเนาะ วันนี้เรามีโยคะสามสี่ป้ายตัวเล็กอะตัวเล็กเป็นไงมั่ง ตัวเล็กกับพี่โต้งไปนอนแล้วเหรอ
นอน
มันไปโดนก๊อกยังไงวะ
นี่นะเปิดมากให้
ผิดท่าแน่เลย
นี่นะ
โยคะค่ะลูกค้า สามพันห้าร้อย ซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ ซื้อสองลดห้าร้อยเป็นกางเกงโยคะล้วนนะ นี่ป้ายอะไร แบรนด์อะไรไม่รู้ค่ะ
โยคะ
ตัวนี้จะเป็นสั้นปนยาวนะคะลูกค้า
หัวนกหัวนก
หัวนกนะ ยางดียางสวยไปไวนะ ไปไวหน่อยนะคะ
อะไรไม่รู้
แขวนได้ปะ
อายเอาอันนี้ก็ได้อาย
หนู พี่พี่เอาที่หนีบไหมพี่หน่อยดิที่หนีบกางเกงอะค่ะ ตัวนี้มันต้องใช้หนีบกางเกง
นี่ไง
เป็นกางเกงโยคะออกกำลังกายฟิตเนสค่ะ
อันนี้ใส่กระสอบได้เลยป่ะเอาละ
ลืมโชว์แบรนด์มาโสภา
โอ้ไปหมดแล้ว มีเลง
มันดึงใหญ่เลย มันดึงใหญ่เลยลูกค้าอาดิดาสค่ะ เขาเขียน sport legging นะลูกค้าเป็นโยคะนะ
นี่อะไรนะ แบรนด์ แบรนด์อะไรนะ
อะไรนะอะไรโอเนวี่
โอ้นะพี่
ลูกค้าดูด้วย
แบรนด์เยอะ
อ่า อ่านไม่ ออก
number one
คละไซส์นะเล็กใหญ่มีหมดนะคะ อ่านไม่ออกลูกค้า
ไนกี้
เป็นคนไม่ออกกำลังกายเลยไม่รู้
ไนกี้
สีดำอ่ะ เป็นว่าหนูจะแขวนให้มันน้อยหน่อยแล้วกัน เพราะว่าสีดำดูไม่ค่อยออกเนาะหนูพยายามแขวนสีๆให้พี่ดูชัดๆเนาะ
นี่ ประมาณ
ใดๆทุกคนเป็นโยคะนะคะ วันนี้มีป้ายน้องใหม่มา เท่ากับวันนี้เรามีสามป้ายนะคะ มีป้ายส้มป้ายกระทิงแล้วก็ ตัวนี้เป็นป้ายนกนะคะ หัวนกเนาะ ลูกค้าอยากได้ป้ายไหนนะคะ หรืออยากรับเยอะแจ้งได้เลยนะคะ
ขอให้หน่อย
ซื้อเยอะลดเยอะเลยนะคะ
ฟิลล่า
เราทำราคาส่งให้ได้ตัวนี้คิดแหละ
ฟิลล่า
ซื้อเยอะลดเยอะนะคะ ยางยังดีอยู่นี่ เห็นไหม สวยๆเลย
อันนี้สองชั้นเลย
กระสอบรีวิวกี่บาทคะ
กระสอบรีวิว สามพันสามร้อย บาท
ลูกละสามพันห้าลูกรีวิว
อ่า ลูกรีวิวเหลือสามพันสามแม่หนูลดให้สองร้อยลูกค้าเอาบอกนะ ถ้าซื้อสองลูกลดห้าร้อยนะคะ ออกกำลังกายกันไป
จะโพให้
สองลูกลดห้าร้อยซื้อเยอะลดเยอะ ของมาเพิ่งมาวันนี้เลย ของเพิ่งมาวันนี้เลยนะคะ รายการสองร้อยแอดมินแจ้งด้านล่างแล้วลูกค้าไล่ดูนะคะ อาทิตย์นี้ลงไปหกร้อยลูกนะคะสำหรับรายการสำหรับอาทิตย์นี้ พรุ่งนี้เดี๋ยวสรุปยอดให้เนาะ บางรายการหมดไปแล้ว บางรายการมีนะคะ แต่สอบถามได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะวนๆเข้ามาเนาะ ป้ายพวกนี้นะคะ แล้วแต่รอบตู้
ฟิลล่า
น้อง จะปนขาสั้นน้อย จะปนคาปิน้อยนะเขาที่สังเกตเขาจะออกขายาวเยอะหน่อยนะ
เออมาช่วยแควนหน่อยน้องไอ้หน่อยคนนึง
ออกมาช่วยหนีบมา
แปะมานี่
ไม่ทัน ไหนพี่แปะอยู่ไหน
นี่ไงเจม
พี่แปะเขียนก็พอแล้วแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็หลงอีก เนี่ยลูกค้าสวยนะ
บาย
แขวนเชื่อไหมว่าแขวนไม่ทันลูกค้าใครเอารีวิวบอกหนูนะคะส่งวันนี้เลยนะ
เพชรใส่หนุ่ม
ส่งวันนี้เลยนะคะ อุ้ยโทษ ถ้าใส่หัวก็อย่าว่ากันนะลูก โจเฟรสค่ะลูกค้าตัวนี้เห็นไหม ผ้าผ้าคือยังดีตัวนี้ใหม่นะ งานใหม่นะคะ หนูว่าสีเยอะด้วยนะเนี่ย
เยอะมาก
ต่อไปไวหน่อยนะคะแชมเปี้ยนจ้ะ ออกกำลังกายนะลูกค้าบางคนอ่ะไม่ออกกำลังไม่ออกกำลังกายก็ใส่อย่างเงี้ยแม่บ้านเนาะทำงานบ้านก็ได้นะคะทำงานบ้านก็ได้ ตัวนี้ขายดีนะลูกค้าบางทีเราใส่อยู่บ้านเนาะตัวนี้ของโบดี้โกทำนู่นทำนี่ผ้าเขาระบายอากาศนะคะแล้วก็แห้งง่ายด้วย
แป๊บเดียวก็แห้งนะ
เออบอดี้โกไม่ค่อยเห็นเนาะ เนื้อโยคะเป็นแบบไหนลูกค้าอยากรู้บางคนไม่ไม่ไม่รู้เนาะเนื้อโยคะจะคล้ายๆแบบ คล้ายๆชุดว่ายน้ำนิดนึงนะที่มันแบบ elastic ยางมันจะแบบ แนบเนื้อหน่อย
ยืดเลยอ่ะยืดทั้งตัวเลย
จะคล้ายๆเสื้อกีฬาหญิงป้ายขาวเหรอพี่เราเหลือกี่ลูกวะโส
ลูกค้าอยากดูเสื้อกีฬาหญิง
สี่ไอ้ห้าเจ็ดลูกเนี่ย
มาแค่ห้าสี่ห้าลูกเองไม่ใช่เหรอ
มีเยอะ
ลูกค้านี่ไงเอาไปขายกับเสื้อกีฬาจับคู่ได้เลยลูกค้า
ไปนู่น
เอาไปขายคู่กับเสื้อกีฬาหญิงเลยขายดีแน่นอน พี่เฮงอยู่ไหนวะพี่เฮงน่าจะชอบตัวนี้สวยนะ ใหม่ด้วยลูกค้า พี่สุนิสา
ไปมานี่กัน
พี่สุนิสาอยู่ไหม
ช่วยแควนน้องไอ้หน่อย
เรียกหมดเลย
น้องไอ้ตรง
พอจะจำได้ว่าใครเป็นใครบ้าง พี่สุนิสาเนาะ พี่สุนิสาน่าจะชอบตัวนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้
เออสวยมาก
เอเวีย อันนี้คือใส่อะไรแอร์พอร์ตแน่เลยหนูว่าไม่ออกกำลังกายหนูเลย
เราแอบสวยมาก
บางตัวกลับตะเข็บหนูไม่กลับแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
มันไม่มากลูกค้า
คือสีดำมาดูยากนิดนึงบางตัวมันมีแบบ ซีทูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องเห็นในรายละเอียดเนาะหนูจะแบบเลื่อนไปข้างหน้าให้พี่น่าจะเสียเวลาหลักกางเกงกระสอบหนึ่ง หลายร้อยตัวนะพี่
ใหม่มากลูกค้าไม่ต้องห่วง
สองร้อยกว่าตัวค่ะกระสอบมีสองร้อยกว่าตัวนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาจะหยุด
ดูดิ
ขนส่งจะหยุด
โอนาวิว
วันจันทร์ด้วยบางขนส่งนะคะแล้วพรุ่งนี้
ไนกี้
วันที่หนึ่งร้านหยุดเพราะฉะนั้นพี่ๆอยากได้งานไหนแนะนำส่ง
แนวยิ่ง
พรุ่งนี้ร้านหยุดส่งไม่ได้วันอาทิตย์ ขนส่งก็หยุดแล้วเขาพ่วงวันจันทร์ด้วยนะคะ วันแม่ ช่วงวันจันทร์ด้วยหยุดหลายขนส่งอยู่นะ บางขนส่งก็ส่งได้บางขนส่งส่งไม่ได้นะคะ บางขนส่งส่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะหายไปเลยสองถึงสามวัน ลูกค้าอยากได้งานไหนสั่งตุนได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่มีขายเนาะบางทีติดวันหยุดยาว
โอ้โหพี่ สีส้มนี่หืม
ป้ายนี้กับป้ายรีเทคอันไหนสวยกว่ากัน
รีเทค ถ้าเป็นรีเทคเบอร์หนึ่งอะค่ะ ตัวนั้นจะเจ็ดแปดพัน เจ็ดพันกว่าบาท ถ้ารีเทค เอส ที ดี ตัวนี้สวยกว่าค่ะ เอส ที ดี มันเป็นเบอร์สอง
อันนี้ก็สวยนะดูอย่างไม่นะ
เอส ที ดี เป็นเบอร์สองผมว่าตัวนี้ดีกว่านะ แต่แล้วแต่ลูกค้าชอบเนอะ อย่างว่ากางเกงโยคะพี่
ใช่
เอาไม่ใช่กางเกงโยคะเลย งานทุกกระสอบอะ มันมันเสี่ยงอะ เราหนูเปิดให้พี่ดูหนูก็เสี่ยงนะ เพราะหนูก็ไม่ได้เห็นก่อนพี่เนาะ เปิดพร้อมกัน
เป็นไปพร้อมๆกัน
มาปุ๊บหนูก็เปิดเลย ความชัดเจนของหนูคือพยายามจะตัดสายรัดให้พี่เห็นตั้งแต่ตัวแรก เพราะฉะนั้นอะของข้างในเราเห็นพร้อมกันจริงๆกระสอบสุ่ม
กินลาว
อย่างนั้นก็ได้ ทำไมตัวนี้ใหญ่จัง อะไรเนี่ย ตัวเนวี่
มีหลุดหมดแล้ว
<coughs> ค่ะ <coughs> ผ้ามันลื่น มันก็เลยต่างกันกางเกงกีฬา ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันจะปลิ้น เพราะฉะนั้นถ้าเขารัดไม่แน่นนะคะ กระสอบจะ จะปลิ้นออกหมดเลย เนี่ยลูกค้าผ้าสวยนะ
เออมันลื่น
นี่ลายทหาร แดนสกินนี่เป็นเพื่อนกับไดสกินไหมอ่ะ ลายทหาร
นี่หลายป้อยเลย
สวยนะลูกค้า
ลายเรื่องลายเลย
แต่ลูกค้าดูก่อน
ยังไง
เพราะว่าจริงๆหนูเปิดโยคะน้อยมาก
ลายก็กับลาย ปืนก็ปืน แต่ดู
หนูเปิดโยคะน้อยมาก
ดูดีกว่า
<coughs> แต่ที่หนูเห็นอะคือเขาอะเป็นสั้นปนยาวไงแล้วก็หนูว่ายาวก็เยอะนะ เพราะว่าบางคนเอาป้ายส้มไป ป้ายส้มมันจะเป็นคาปิเนาะพี่ ป้ายส้มก็ผ้าใหม่ แต่ป้ายส้มเป็นคาปิไง อย่างตัวนี้มีให้เล่นตัวยาวด้วย
ตัวยาวไม่
ใครถ้าใครชอบแบบสั้นด้วยยาวด้วยอย่างเงี้ยทั้งสองแบบ อันนี้ก็คุ้มค่ะ แล้วหนูทำราคาส่งให้พี่ได้ด้วย ลูกค้าราคาลูกสิบลูกบอกหนูเนาะ หนูทำราคาส่งให้เพราะว่า
นั่ง นั่ง
มันเยอะ
นั่งอะไรนี่
เนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยคนอ้วนก็มีใส่
อ๋อนั่งอีเท่
คนอ้วนก็ออกกำลังกายได้เห็นไหม
โอ้โหนางกระโปรงก็เป็นโปรงมั่ง
คนอ้วนก็ออกกำลังกายได้นะ หนูพยายามจะหยิบลายลายก่อน เพราะว่าสีดำอะดูยากมากให้ลูกค้าดึงก็แล้วกัน ใดๆคือโชว์ทุกตัวพี่ไม่ต้องห่วงนะ กระสอบนึงประมาณสองร้อยกว่านะคะ เดี๋ยวให้น้องนับอีกที เดี๋ยวปิดไลน์แล้วนับอีกทีเนาะ แล้วแจ้งแจ้งในกลุ่มหน่อย
ครับ
แจ้งในกลุ่มหน่อยเพราะพี่ไปเลย เดี๋ยวแจ้งในคอมเมนต์นะลูกค้า ให้แจ้งหน้าโพสต์ให้อีกทีนะคะ ว่าทั้งหมดมันกี่ตัวเนาะ
เกินอยู่แล้วสองเกือบสองร้อยสองร้อย
สองร้อยกว่า หนูจำได้ว่า ถ้าเป็นกระสอบถือประมาณสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบนะคะลองดูแต่ตัวนี้มันจะปนขายาวไง
มันใหม่มากนะลูกค้าใหม่เลย
คือสภาพอะหนูว่าดี ปกติกางเกงกีฬาค่ะโดยเฉพาะโยคะ
เอลายตามลายเลย
ตัวยางเองอ่ะ บางทีเขาเรียกอะไรอ่ะ เออ ตัวยางบางทีมันดีดขุยออกมาค่ะ เยอะลูกค้าต้องไปเก็บขุยเนาะ แต่อันนี้หนูว่าสภาพเขาสวยอยู่
หมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร
อันนี้เรียกกางเกงรัดกล้ามหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจ รัดกล้ามมาเยอะ ใดๆเนาะบางทีสับอ่ะ มันมีสับอ่ะหนูก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แบรนด์เยอะมากลูกค้าขี้เกียจเรียกนะ
รีบ โจเฟรสค่ะ
เยอะ
สวยมาก โจเฟรสตรงนี้หนูใส่ไม่ได้
เดี๋ยวไอ้อันเดอร์
เดี๋ยวถ้าไม่ติดว่าหนูรีบนะวันนี้หนูใส่รีวิวให้ดูหน่อยตอนป้ายส้มอ่ะ ใส่เอาวันหลังเอาโอฮูลาฮูปมาเล่นให้ด้วย ลูกค้าจะได้รู้ว่าเวลาใส่แล้วออกกำลังกายแล้วเป็นอย่าง
พูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
ไนกี้
เอาฮูลาฮูปมา
<laughs>
วนไปเลยจ้ะ
เอาน้องโอมา
อ่าให้น้องโอวนไป ใส่กางเกงโยคะรีวิวแล้วก็ฮูลาฮูปมาด้วย
โอ้ย
ดีไหมแม่ ดีนะ
อ่าอันนี้ไง
จะได้ไม่เบื่อไง
ที่อะไรนะ
<laughs> เนี่ยไหลใหญ่ไหล
น่ารัก
ใหญ่มีเล็กมี ขาจ๋า
แต่ผมใหม่เลยอะ
under เหรอ เขียนว่าอะไรวะ อ่านก็ไม่ออก โอ้โหใครขายาวขนาดนี้ ใดๆดูฝรั่ง
แฟนด้วยพี่ลายลายอย่างเงี้ย
no
เขาจะได้เล่นเขาจะได้รู้ไง
เอเวียค่ะลูกค้าตัวนี้
ไมกี้
ไซส์ M
นี่สีขาวแบบขาวพวกเลย
ทำไมไซส์ M ใหญ่จังเลยอะ เนาะ ดูดิ ไซส์ M ฝรั่งเหรอ
ตัวแล้ว
อ๋อกางเกงโยคะหนูลืมอย่างหนึ่งคือเขาใส่สูงเนาะ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะปิดหน้าท้องใช่ไหม
เนี่ย สีเหลืองด้วย
โอ้ยขอผ้าดูของหนูหน่อย
ใหม่มาก
สวยจังแม่
นี่สีแดงก็สวย
แบรนด์ปะวะ แบรนด์อะไรอะหนูไม่รู้จักพี่จ๋า สวยเนาะ โอ้ยชอบสีเหลืองอะ เหลืองมัสตูด
เหลืองอ้อยเลย
มัสตาร์ดลูกค้า
เจอแล้วเหลืองอ้อย
อาดิดาส แต่ถ้าใครชอบแบบสั้นความยาวประมาณสี่ห้าส่วนเล่นป้ายส้มนะพี่นะ ราคาเขาเท่ากันทุกป้าย วันนี้หนูมี rate ราคาเดียวเท่ากันทุกป้าย สามพันห้าซื้อสองลดห้าร้อยจ้ะ
สวยมาก
สวยมาก ดูดูผ้า
นะ
บางทีอะต้องแบบนิดนึงเนาะ
ต้องวงเล็บด้วยนะลูกค้า
ใช่ พี่ยูเอาไป พี่ยูชอบกระทิง หนูว่าพี่ต้องชอบป้ายนี้มากกว่ากระทิง นี่หนูมีทั้งสามป้ายนะ แต่แอบเชียร์ป้ายนี้ พี่ยูเอาเลย เปิดไปดูก่อน เพราะว่าจริงๆโยคะหนูขายไปเรื่อยๆ หนูไม่ค่อยดันของเท่าไหร่ เป็นคนไม่ออกกำลังกายไงเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง ไม่รู้จักแบรนด์ด้วยค่ะ อายเขา เดี๋ยววันหลังเอามาใส่แล้วก็ฮูลาฮูป ฮูลาฮูปใส่เองไปก่อน
เจยูอย่าชอบใส่เจยู
เนาะ
อืม เจยู
พี่ยุบอกเพิ่งสั่งเสื้อกีฬา
เห็นเขามาก็ เขามาซื้อเขาก็ใส่แล้ว
อ้าวสั่งเครื่องกีฬาไปแล้ว โอเค คู่กันไหมแม่จับคู่กันไหม จะไปขายคู่กัน เพราะว่าหนูไม่ค่อยรู้จักแบรนด์อะ รู้แต่จากแต่แบรนด์ตามห้างอะ อาดิดาสไไนกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในที่สวยมาก
เอองงว่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมโยคะถึงชอบ
ไม่เป็นไรไม่ใครไม่พอก็ เอาออกไปข้างนอก
แต่ผ้าดีที่หนูสัมผัสได้หนูรู้สึกว่าผ้าเขา
ไม่เลยอ่ะ
เสียมีนะคะแต่เสียน้อย เสียก็ถือว่าถือว่า
ยางมันตึงเลย
ใช่ยางเขาตึง
ตึงจับ
นี่มันโยคะเหรอนี่มันกางเกงวิ่งไหมอ่ะ เนาะ มาโยคะเป็นอย่างนี้เอซิสค่ะ จักรยานไหมปั่นจักรยานไหม Nike Pro
แชมเปี้ยน อะไรไม่รู้
หนูบอกตรงๆเลยนะพี่บางทีหนูก็ไม่รู้มันใส่ว่ายน้ำใส่ขี่จักรยานหรือใส่ออกกำลังกายเอาเป็นว่าหนูเรียกโยคะรวมๆนะหนูไม่รู้
พี่ยูบอกถ้าหมดแล้วเดี๋ยวจะลองป้ายนี้
ได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวไม่ทันอีกนะพี่หมดแล้วนะ
นี่เพิ่งมาได้อยู่
มาวันนี้ด้วย
ไนกี้เหรอ
โอเค
ไดมอเทค ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่ อ้าวจบแล้วหมดแล้วด้านหลังคร่าวๆนะคะเขาเขียน sport legging ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าค่ะ
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ